เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับพี่น้องโคมนี่นะครับแม่ผสมเจ้าพริกแดงไว้แล้วได้หกมือนะครับ โคมแรกนะครับป้าแดงเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นห้าค่ะ
ต่อไปครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับโคมที่สองนะครับโคมนี่ครับป้าแดงเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นห้าค่ะ
ห้าหมื่นห้าซ้ำกันเลยป้าเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกๆท่านครับพี่น้อง เที่ยงนี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับมาเปิดราคางัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับให้ป้าแดงครับสวัสดีครับป้าแดงครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
บรรยากาศเที่ยงๆพี่น้องนะครับ เที่ยงนี้ป้าแดงมีงัวแม่ลูกมาฝากพี่น้องสองโคมนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ทั้งสองโคมครับพี่น้อง นะครับ อยู่บ้านห้วยงูเหลือมครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งงัวแต่ละโคมน้ำกันครับพี่น้องครับ เริ่มจากโคมแรกครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับพี่น้องโคมนี่นะครับแม่ผสมเจ้าพริกแดงไว้แล้วได้หกมือนะครับ โคมแรกนะครับป้าแดงเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นห้าค่ะ
ห้าหมื่นห้าพัน นะครับต่อรองไหนเนาะป้าเนาะ
จ้า
นะครับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับแม่สูงเลยครับป้า
ร้อยสามสิบสี่ค่ะ
ร้อยสามสิบสี่นะครับลูกได้แล้วครับ
ลูกสองค่ะ
ลูกสองยืนเนาะ
จ้า
นะครับห้าหมื่นห้าพันครับพี่น้องต่อรองไหนเด้อ ดีนะครับพี่น้องโคมนี่แม่เพิ่นอ้วนนะครับสูงร้อยสามสิบสี่บวกลบครับพี่น้องครับ นี่ลูกสองยืนนะครับตอนนี้แม่เพิ่นผสมแล้วครับพี่น้องผสมเจ้าพริกแดงนะครับได้ หกมือนะครับผสมเจ้าพริกแดงไปหกมือครับพี่น้อง นะครับวันที่ผสมนะครับวันที่ ยี่สิบสามพฤศจิกาหกห้าครับ กำหนดคลอดนะครับสิบเอ็ดสิงหาหกหกนะครับพี่น้อง ครับมีใบมีหลอดนะครับ ถ้าติดกับตัวที่สามในท้องเนาะป้าแดงเนาะ
จ้า
นะครับโอ้ลูกเพิ่นพี่น้องเป็นบรามันลูกผสมครับลูกเพิ่นไว้จักเดือนก็ครับ
เดือนกว่าค่ะ
เดือนกว่าๆนะครับพี่น้องเพศดำพ่วงหางดำ
ค่ะ
นะครับลูกสาวสิกินนมแม่ แม่เพิ่นอ้วนครับพี่น้องอ่ะมึงแม่เพิ่นครับจมูกเพิ่นโมฉีกโปแวงนะครับ นี่ครับ สูงร้อยสามสิบสี่นะครับ ประกันขาถกขาถอนนะป้าเนาะ
จ้า สิบห้ามื้อ
ประกันจักมือครับ
สิบห้ามื้อค่ะ
สิบห้ามือครับพี่น้องเป็นงวดไทยกลางนะแม่เพิ่นอ้วน นะครับหนังหนาดีอ้วนนะครับ ลูกพานน้ำการไม่ลูกละสองตัว นะครับนี่คือตัวสองเพิ่นนะครับ นี่ลูกสาวเพิ่นคลิปหูดำครับจมูกดำนะครับมีคอลายน้อยนึงพี่น้อง เป็นบรามันดูผสมนะครับ ลูกสาววัยเดือนกว่าแม่กระสมล่ะ เพิ่นคือสิให้ลูกทีแล้ว <laughs> กีบเล็บขอเท่าปกติครับพี่น้อง นุ่มดีครับนุ่มซีเต่า นี่ครับลูกสาวเพิ่นวัยเดือนกว่า อยากมาเล่นน้ำมาลูก มันตื่นใบสม นะครับห้าหมื่นห้าเนาะป้าเนาะ
จ้า
นะครับขวัญจับมองนั่งทับครับลูกเพิ่น งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ เบิ่งส่วนถ่ายแม่เพิ่นครับพี่น้อง แม่ค่อนข้างจะอ้วนเด้ออ้วนนะครับตาหลังกว้างนะนะครับเพศแดงนะครับพ่วงหางดำ นุ่มซีครับ เป็นโคมแรกนะครับของเทียงนี่นะครับขาถกขาถอนป้าแดงประกันให้อ่าสิบห้าหมื่นเนาะป่าเนาะ
จ้า
นะครับเปิดเพิ่นเปิดไปห้าหมื่นห้าพัน นะครับต่อรองได้นี่คือลูกสาวเพิ่น นี่ครับกีบเล็บกว่าเท่าปกตินุ่มนะครับเบิ่งได้หลาย นะครับ แม่เพิ่นกระหูครับบ่ห่วงลูกพี่น้อง ห้าหมื่นห้าเป็นโคมแหลกสูงรอยถ้อยกว่าปะซับ
สามสิบสี่
สามสิบสี่ครับแม่เพิ่น สูงร้อยสามสิบสี่บวกลบ นะครับเป็นงวดไทยกลางอ้วน ผสมแล้วผสมเจ้าพริกแดงให้แล้วนะครับ อ่ะอาจจะมืดแน่พี่น้อง ฝนสิตกบ่ปะ
คือไปซั่นล่ะ <laughs>
คืออยู่ <laughs> บ่ทันได้อัดเฟืองนี่นี่ ว่าสินัดรถมาอัดเฟืองส่งใบ ฝนมาอีกก็บ่ได้อัดอีกแล้ว ใบหูครับบ่ฉีกบ่แหวงครับพี่น้องจมูกบ่ฉีกบ่แหวงเด้อแม่เพิ่น ลูกสองยืนนะครับแต่ติดกับลูกที่สามในท้อง ห้าหมื่นห้าพันโทรมาต่อเอาครับพี่น้อง
จ้า
งัวพุ่มพุ่ม แม่เพิ่นอ้วนแห้งเนาะป่าเนาะ
จ้า
โอ้พี่น้องมึงนี่ครับ
กินเก่ง
แต่ว่าบ่ขึ้นขึ้นเร็วนี่แหละ <laughs> ส่วนมากแม่ลูกถ้าเกิดแม่เพิ่นผอมบ่ขึ้นจักเทื่อเด้อพี่น้อง
แม่น
อันนี้ลูกเพิ่นได้เดือนกว่าขึ้นแล้วสมเลย นี่ครับลูกสาว เดือนกว่าๆนะครับกำลังสิติดน้ำนมแม่ อ่ะคลิปเรียบกว่าเท่าปกตินะครับ เป็นปลามันอุปสมนะครับลูกสาวตัวนี้เพิ่นสมตัวมากครับปะ
สมโตค่ะ
สมโตมาเนาะ
จ้า
บาดนี้เพิ่นใส่พริกแดงเลยเลยบาดนี้
จ้า
เอานะครับ แม่เป็นเครื่องแดงแต่ว่าลูกเป็นเครื่องดำพี่น้อง นะครับ แม่อ้วนโคมแหลกของเทียงนี่นะครับสนใจโทรมาหาป้าแดงครับ อยู่บ้านหัวหัวเดือมพี่น้อง เอฟ ซี ป้าแดงร้ายอยู่แล้ว นะครับแม่อ้วนนะครับลูกก็เป็นตาหักอยู่นี่ลูกเพิ่นเป็นบรามันอุปสม นะครับเอาไปไปขุนใส่หัวหานลูกเพิ่นพี่น้องอ้วนเร็ว <laughs> แต่ว่าดำนมแม่มันก็ดีดอก นะครับเพราะแม่เพิ่นอ้วน เขาก็ว่าในเฮ็ดนะครับพี่น้องเอาไปเฮ็ดเอานะครับ ไฟเดือนกว่าๆครับโครงสร้างใหญ่อยู่แดดมาแล้ว เบ้าทาแดด หาหมื่นหา นะครับสนใจโทรมาต่อรองราคาได้ครับป้าแดงครับ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่โคมแหลก นะครับ ต่อไปนะครับป้าไปเบิง แม่ลูกโคมที่สองครับบานนี้ครับ ต่อไปครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับโคมที่สองนะครับโคมนี่ครับป้าแดงเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นห้าค่ะ
ห้าหมื่นหาซ้ำกันเลยป้าเนาะ
จ้า
นะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่คือกันนะพี่น้องนะครับแม่สูงเลยครับป้า
จ้า ร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดเด้อพี่น้องงัวลูกแรกเนาะ
จ้า ลูกแรก
นี่ครับลูกแรกเลยพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่น นะครับ อ่ะจะพาไปลูก นี่ครับลูกสาวห้าหมื่นห้าพันต่อรองได้ครับแม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบ งัวลูกแหลกนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ยังขาดน้ำเลี้ยงเงินบ่
ค่ะ จ้า
พระเจ้าคือบ่ให้ยาเพิ่น
ผู้เฒ่าเลี้ยงงัวจ้ะเมียเพิ่นป่วยค่ะ
ปูเฒ่า โอ้พี่น้องเอ้ยโครงสร้างเพิ่นใหญ่ใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับลูกสาววัยห้าเดือนแม่นบ่ครับ
จ้า
อ่ะป้องลูกเพิ่นมาแล้วครับพี่น้องครับเพิ่นจะไปหาน้อง แม่เพิ่นนะครับเป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้องครับถ่ายสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบนะครับงัวลูกแรกนะครับเพิ่นผสมบ่ครับป้า
ยังอยู่จ้า
ย่างเนาะเพิ่นขึ้นแล้วบ่
ขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วเนาะแต่ว่าว่าผสม
จ้า จ้า
นะครับเป็นงัวผู้เฒ่าเลี้ยงนะครับป้าแดงเพิ่นว่าโครงสร้างใหญ่นะครับ แต่ว่าเพิ่นยังขาดน้ำเลี้ยงเพิ่นยังจอยบอกง่ายๆนะครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอา นี่น้ำล้างงามไปได้ครับกีบเล็บขอเท้าปกตินะครับโคมที่สอง สองตัวนี้ครับป้าแดงเปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันนะครับต่อรองได้ สนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องนะครับ อ่ะเบิ่งรายละเอียดงัวครับเบิ่งแม่เพิ่นก่อนเด้อพี่น้อง แม่เพิ่นครับจมูกสีดำบ่สีกบ่แหวงครับพี่น้องคลิปหูดำนะครับ หน้าขาติดโบด นุ่มกับสีเต่าครับนุ่มงามเด้องัวลูกแหลก
จ้า
นะครับเพิ่นก็ยังขาดน้ำเลี้ยงคือว่าล่ะผู้ดีเกี่ยวหญ้าแล้วพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอา นะครับ ห้าหมื่นห้าพัน อ่าเพศเพิ่นสีดำนะครับพ่วงหางดำ นุ่มสีเต่ามีติงอ่ะเห็นติงเนี่ย ติงหน่อยๆข้างหลังน้อยหนึ่งเนาะป่าเนาะนิดเดียว
จ้าซ้ำหัวแมงวันนี่
<laughs> หัววัน
<laughs>
ลูกเพิ่นไว้หาเดือนบ่ครับ
จ้า
หาเดือน ยังบ่ทันเฮ็ดเขา นะครับบ่ทันได้สนเข้าพี่น้องเอาพี่น้องเอาไปสนเอา นี่ครับขวานจับอยู่หมองนั่งทับทั้งแม่ทั้งลูก ประกันขาถกขาถอนจักมือครับป่ะสิบสิบหามือเนาะส่วงสุดส่วงจมกับประกันให้น้องป่าเนาะ
สิบห้ามื้อค่ะ จ้า
บ่มีติมตะมีเอียงนะครับ หาหมื่นหานะครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอา ไปเลี้ยงแม่เพิ่นนะครับใส่หัวอาหารเอา เพิ่นใหญ่อยู่นะครับลูกอะใหญ่นะครับโครงสร้างใหญ่ขึ้นกัน เพศสีดำนะครับ พ่วงหางดำ นะครับเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูก นะครับ งัวลูกแรก แม่ยังว่าท่านผสมเนาะ
ค่ะ
รายละเอียดอ่ะเบิ่งไปเรื่อยครับพี่จ้าค่ะอธิบายให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับแม่สูงร้อยสามสิบเจ็ด บวกลบ นะครับ สนใจกระโทรมาหาป้าแดง ห้องว่าเท่าไหร่เกาะราคา
ห้าหมื่นห้าค่ะ
ห้าหมื่นห้าพัน นะครับห้าหมื่นห้าพัน ต่อรองได้นะครับ นี่ครับกีบเด็บเกาะเท่าลูกสาวเพิ่นไม่หาเดือน โคมที่สอง สนใจกระโทรมาหาป้าแดงครับ คอกงัวป้าแดงอยู่อย่างเยื้องกับวัด ห้วยหูเหลือมนะครับบ้านห้วยหูเหลือมพี่น้อง มาจากที่ว่าการอำเภอเส้นนั่นนะครับมาเจอวัดแล้วหน้าวัดเลี้ยวขวาเนาะ
ค่ะ
มาประมาณห้าร้อยเมตรครับอยู่ขวามือบ้านป้าแดง
ค่ะ
นะครับมีมาฝากพี่น้องสองโคมนะครับสองโคมงามๆ โคมนี่ก็ได้ใหญ่นะครับแต่ว่าเพิ่นยังผอมแต่ว่าราคาก็เล่าใจครับราคาลักหา ห้องไว้หาหมื่นห้าพัน นะครับ ส่งฟรีกะสี่ร้อยกิโลก็ส่งได้นะป่ะ
จ้าร้อยกิโล
ครับ ห้าหมื่นห้าต่อรองได้นะครับ สนใจโทรมาหาป้าแดงเด้อประกันทองไอ้บอลประกันทองประกันตำนี้
จ้า
<laughs> ว่าในทองอยู่พี่ตาแม่ลูก โคมที่สองนะครับ กะพี่จ่าเอา ถามเด่นๆเด้อป่ะ <laughs> ถ้าสองโคมนี่ ห้องไว้โคมละหาหมื่นห้าถ้าแสนหนึ่งป้าขายบอ
ขายอยู่ค่ะ แต่ว่ามาเอาเองค่ะ
ขายอยู่เด้อครับพี่น้องครับว่าได้แยกพี่จ่าถามให้
<laughs> ค่ะใครสนใจก็ได้ค่ะ
นะมาเอาเองคนว่าเสียค่ารถเอาคนว่าเด้อพี่น้องพี่จ่าต่อให้แล้วนะครับ
มาเอาเองค่ะเสียค่ารถเอาค่ะ แม่น
ถ้าไปน้ำกันเด้อล่ะถ้าไปน้ำกัน
ถ้าไปนำกัน
ถ้าไปน้ำกันนะครับฮะโคมนี่กะ หาหมื่นหาคือกันโคมแรกนะครับ ถ้าพี่น้องอยากได้สองโคมพี่จ่าต่อให้แล้ว หาหมื่นเพิ่นไอ แสนหนึ่งเพิ่นขายครับพี่น้องไปน้ำกันนะครับค่ารถพี่น้องจ่ายเอาอยู่ไกลก็เอาเบิ่งเอานะครับมาต่อรองราคาได้กับป้าแดง อยู่บ้านห้วยเหลือมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง มีมาฝากมาตอนพี่น้อง สองโคมนะป่ามือนี้เนาะ
จ้า
นะครับ ตัวนี้กะแม่เพิ่นได้อ้วนนะครับผลลูกอยู่ในโฮมผลอ่ะสำหรับคลิปนี้อ๋อ Facebook Facebook ป้าแดงกะสมยงแก้วมาลาครับต่างประเทศอยากซื้องัวครับทักมาหาป้าได้เลยครับพี่น้อง ทักมาทาง Facebook เลยครับพี่จ่าจะขึ้นหน้าจอให้นะครับอ่ะสำหรับเที่ยงนี้ครับพี่จ่าปทุมราชกับป้าแดงครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ